สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมยางโจ Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปบ้านสวนของพี่ชายคนสนิทของผมนะครับ บ้านสวนของพี่ชายผมเนี่ยพี่เขาก็ มี เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะครับ แล้วก็ขุดสระเลี้ยงบ่อปลานะครับ แต่ช่วงหลังเนี่ยผมได้ยินว่าพี่เขามีนกกระจอกเทศด้วยครับผม ก็อันนี้เคยเห็นแต่เขาเอาไปโชว์เนาะว่ามันเป็นยังไงไปโชว์อยู่ตามงานต่างๆ แต่ถ้าเลี้ยงจริงๆอ่ะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับ ไปดูนกกระจอกเทศที่เลี้ยงอยู่ในบ้านสวนเหมือนคนทั่วไปเลี้ยงนะครับ โอเคไปกันเลย let's go
จะได้ไปไหมเนาะนกกระจอก
ครับ
Give it to me like.
สวัสดีครับ นี่ครับมาถึงแล้วครับ นี่คือพี่ชายคนสนิทของผมนะครับ พี่ประสงค์ครับผม พี่ประสงค์ทักทายทีมงานหน่อยครับพี่
สวัสดีครับผม <laughs> กวดใบไผ่
<laughs> โอเคครับผม
กวดใบไผ่ไปมักปุ๋ย
อ่านะครับ อันนี้ตอนนี้เราอยู่ ที่สวนของพี่อ้นนะครับเอาให้พี่อ้นแนะนำตัวหน่อยฮะ
สวัสดีครับ ผมอ้วนประสงค์ครับ อยู่ตอนนี้เขาอยู่บ้านหนองตูม หนองตูมหนองใหญ่ จังหวัดอุดรธานีครับ อยู่สวนกับ นี่ แนวอยู่แนวกินครับมีไก่มีเป็ด พิเศษเนี่ยมี มีนก นกกระจอกเทศครับ นกกระจอกเทศตัวใหญ่ อายุตอนนี้ก็เจ็ดเดือน นกอายุเจ็ดเดือนครับตัวผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่ง ตัวตัวโตนี่ชื่อ นี่ชื่อว่าบักปีเตอร์ครับ อ่าบักปีเตอี่ร์
น ครับปีเตอร์ครับผมปีเตอร์
ตัวน้อยนี่ชื่อปาร์ตี้ครับ
อ่ะ อ๋อตอนนี้น้องปาร์ตี้ครับผมอันนี้อันนี้ตัวเล็กนี่ตัวเมียไหมพี่
ตัวเมียครับ
อ๋ออันนี้ตัวผู้
ครับ
อายุพร้อมกัน
เจ็ดเดือนพร้อมกัน
งั้นแสดงว่าโดยธรรมชาตินี่ก็คือว่า ตัว
ตัวผู้จะใหญ่
ตัวผู้นี่จะใหญ่กว่า อ่าครับ อ่ะ น้อง ปีเตอร์ และ อะไรนะปาร์ตี้
ปาร์ตี้
ครับอันนี้พี่อ้นตั้งชื่อให้ใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นลูกสาวครับตั้งชื่อให้
อ๋อ
ทั้งไก่ ทั้งเป็ดทั้งนก
โอ้โอเค
มีชื่อทุกตัวครับ
ฮะมีนกด้วยเหรอครับ
อืมนกกระจอกเทศ
อ๋อนกกระจอกเทศนึกว่าเลี้ยงนกอีก ปกปกติน้องเขาชอบเล่นน้ำไหมครับพี่
เล่นครับฮ้อนนกขี่ฮ้อน
เป็นนกขี้ร้อน
ครับ
แต่ว่าจริงๆมันอยู่แถบแอฟริกา
แอฟริกา
ทะเลทรายนะพี่ แต่มันพอมาเจอน้ำมันก็
นกขี่ฮ้อน
เล่นชอบเล่นน้ำ แต่วันนี้ฟ้าครึ้มครับคงไม่คงไม่เห็นน้องเล่นน้ำหรอกเพราะว่าฝนตก อันนี้ก็สงสัยนะเพื่อนๆ ถ้าคุ้นเคยขนาดเนี้ย มันไม่เหมือน สัตว์ที่เรา เคย กินเป็นสัตว์เศรษฐกิจเนาะถ้าคุ้นสนิทคุ้นเคยอย่างเงี้ย กล้าเอาไปทำเป็นอาหารไหม ของผมไม่กล้านะ แต่ถ้า สายนักชิมก็คงจะกล้ากินเหมือนเดิมเนาะ พี่ครับพี่นั่งอยู่บนโครงสร้างของอะไรเนี่ยครับตอนนี้
ว่าเฮ็ดกระท่อมน้อย
กระท่อมน้อย
ครับไว้พักผ่อนยามเพื่อนฝูงมาหา
อ่าก็เลย อันนี้ก็คือวางโครงสร้างเรียบร้อย
ครับ ระยะเวลาที่เฮ็ดมาสองปีแล้วครับยังบ่แล้วอยู่
สองปียังไม่เสร็จเพราะว่าส่งแบบไม่ผ่านยังไงพี่หรือยังไงพี่
งบประมาณเบิดครับ
อ๋องบประมาณหมด
เดี๋ยวรอโบนัสปีหน้าครับเสร็จแน่นอน
อ๋อ รอโบนัสปีหน้าเสร็จแน่นอน
เออ
เดี๋ยวปีหน้าครับเรามาดูกันว่ากระท่อมอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาฉลองกระท่อมใหม่กับพี่ประสงค์นะครับ
เออมีมีอะไรเลี้ยวไปครับ
คืออันนี้ก็คือโครงสร้างโอ้โหอันนี้ก็คือ
เออย้อนลงมา
จะทำที่ลงไปบ่อปลาด้วย โอ้โหพี่เขาดีไซน์ไว้แล้วนะครับแสดงว่าติดปัญหาหลักเรื่องเดียวคือเรื่องของงบประมาณนะครับ <laughs> ก็ ก็เลยได้แค่อันนั้นใช่ไหมพี่ก็เลยได้แค่โครงสร้างไว้ก่อนใช่ไหมพี่อ่า
ครับ ปีหน้าครับปีหน้า
ถ้ารากฐานเราหนาแน่นเราก็ไม่ต้องกลัวนะพี่นะ
โครงสร้างเสร็จเรียบร้อยครับ
อ๋อต่อไปก็คงเห็นหลังคาครับหลังคานี่ก็ จะทิ้งช่วงอีกสัก สองปีไหมเนี่ยเออ แต่พี่เขาพูดแล้วปีหน้าเสร็จแน่นอนโอเคครับเดี๋ยวปีหน้าเราจะมาดูกันนะครับ
ครับผม
ครับตอนนี้เราก็มา ถึง อ่าบ่อปลาของพี่ประสงค์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบ่อปลาแก เลี้ยงปลาอะไรมั่งแล้วก็บ่อมีลักษณะแบบไหนกว้างยาวเท่าไหร่นะครับ ไปกันครับ ครับพี่ไอผมถามนิดนึงพี่เป็นความรู้ผมเห็นขอบสระพี่อ่ะมันเหมือนปูผ้ายางอ่ะทำไมต้องปูพี่พี่ใส่สารใส่อะไรหรือยังไงครับ
ปูพายางบ่ครับ
ครับ
พอดีที่อยู่สวนมันดินบ่เก็บน้ำครับก็เลยได้ขุด ขุดบ่อยากอยากเลี้ยงปลาความหมายคืออยากเลี้ยงปลาไว้กิน
อ๋อ
ครับก็เลยขุด แมคโครมันหน่อยมาขุดให้เขาขุดให้ ได้ห้าคูณสิบห้าเมตร ลึกเมตรห้าสิบ
ห้าคูณสิบห้าเมตรลึกเมตรห้าสิบ
ครับ
ก็
เป็นสองพักพักพักหนึ่งมันลึก ลึกห้าสิบเส้นอีกด้านหนึ่งมันลึกดิ ลงขึ้นจากบันไดเลยครับอีกพักหนึ่งมันเมตรหนึ่ง
อ๋อ ก็ตัวห้าสิบเซนก็จะอยู่ฝั่งนู้นไหมครับพี่
สองพัก ฝั่งนู้น
อ๋ออันนี้ก็คืออันนี้คือฝั่งเมตร
ฝั่งต้นมะพร้าว ครับ
ระดับน้ำตอนหน้าหน้าแล้งเป็นไงพี่ลดไหมแค่นี้เอง
ไม่ ไม่ลดครับอยู่ประมาณนี้แหละ
อ๋อเพราะนี่แหละขอบผ้าใบสีดำนี่แหละใช่ไหมครับ
เราก็ ครับ หน้าแล้งเราก็สูบน้ำออกไปรดน้ำต้นไม้
อ๋อสูบน้ำออกไปรดน้ำต้นไม้ได้ด้วย
เหมือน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 ได้เวียนน้ำ
อ๋อเหมือนได้ถ่ายน้ำในตัว
ครับแล้วเราก็ เปิดน้ำประปาแหละครับเติมเพราะว่าอยู่นี่ก็ไม่มีบาดาล
อ๋อ อ๋อเติมน้ำประปาก็ได้เหมือนถ่ายน้ำในตัว
ครับเดือนหนึ่งเราก็ทำครั้งหนึ่ง
ครับผม ครับ ปลาพี่พี่เลี้ยงปลาอะไรพี่
มีปลานิลจิตรลดาครับ
ปลานิลจิรดา
ปลาตะ ตะเพียน
ปลาตะเพียน
แล้วก็ปลา
ทับทิมไหมเห็นตัวเห็นตัวแดงๆ
อ่าปลาทับทิม
เมื่อกี้อ่ะอันนี้ก็คือกระชังเลี้ยงปลาไหมหรืออะไรเนี่ยฮะ
อันนี้ ไม่ครับอันนี้เลี้ยงเลี้ยงแหนแดง
แหนแดง
ครับ
ไอตัวนี้แหละใช่ไหมครับเขาเรียกแหนแดง
แหนแดง
เลี้ยงไว้เพื่อ
ให้เป็นอาหารเสริมปลาเป็นโปรตีนอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อโปรตีนของปลามาจากแหนแดง
นอก ครับปกติเราก็ให้หัวอาหาร
วิธีเลี้ยงก็คือเอามันมาปล่อยไว้ในกระชังนี่แหละใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมันก็แตกของมันเอง
ใช่มันก็กินสารอาหารในน้ำนี่แหละพวกขี้ปลาพวกเศษหัวอาหาร
อ๋อพวกแพลงก์ต้อนต่างๆนี่แหละใช่ไหมครับ
ครับ ถ้าเราไม่ขังไว้ ออกมาด้านนอกไม่เหลือครับปลากินหมด
ปลากินหมด โอ้โห
ปลากินหมด
แล้วหัวอาหารปลานอกจากแหนแดงแล้วพี่ให้อะไรบ้างครับ
มีหัวอาหารปลาครับ เดือนหนึ่งก็สอบหนึ่งนี่แหละ
ก็กระสอบหนึ่งเหมือนกันกับ เลี้ยงไก่เลยกับนกเลย
กับนก สอบหนึ่งก็สามร้อยห้าสิบบาท
โอเค
กระสอบหนึ่งให้เฉพาะตอนเช้า
ปลาเยอะไหมพี่ตอนนี้พี่
ตอนเอามาปล่อยก็ประมาณสี่ร้อย
อืม
สี่ร้อยตัวตอนนี้ก็
ตอน
เอาตัวใหญ่ขึ้นไปให้ทีมงานกินเยอะแล้วครับ
อ๋อ
ไปทำงานก็แวะมาหว่านแหเอาไปให้ทีมงานกิน
โอ้สุดยอดเลยพี่มหาชนมาก
เดี๋ยววันนี้ก็จะเอาไปฝาก ให้ทีมให้ทีมยอจอเอาไปฝากทีมที่ทำงาน
อ๋อจะฝากยางโจไปฝากเพื่อนที่ทำงานใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวมาดูพี่ประสงค์หว่านแหกันนะครับ
ครับ
หรือจะดูผมหว่านแหก่อน อ่าถ้ายังไงผมอาจจะโชว์ก่อนพี่ประสงค์ก็ได้นะครับอืม
<laughs> เออ
ถ้า
โอเคครับ
ผมหว่านไม่เข้าท่าเดี๋ยวค่อยให้พี่ประสงค์หว่าน
อันนี้ก็เหลือไว้ให้มันขยายพันธุ์ต่อ
โอเคครับผม
นี่ลองให้อาหารปลาบ้างครับมือนึงให้ซ้ำนี่ครับ
อืม
ขันเดียว
ประมาณ
ขันหนึ่งขัน
ครึ่งโลไหมพี่
ประมาณนะครับประมาณครึ่งโล
ประมาณครึ่งกิโลครับผม
เราลองเบิ่ง
อ๋อ
โอเค
เดี๋ยวพี่ประสงค์จะ โชว์ทักษะการหว่านแหนะครับผมคงไม่ไหวเพราะผมไม่เคยหว่าน โอเคนะครับ
หนึ่ง สอง สาม โอ้ลืมมัดเนี่ย
เอ้า ไม่ได้มัดของใส่พี่เขาต้องไปงมแล้วล่ะครับผมถ้าอย่างเงี้ยอ่า
ลืมมัดเนี่ย
อ่า คงต้องได้ลงน้ำไปงมนะฮะตอนเนี้ย อ่ะ ไม่ลงน้ำครับเอาไม้เขียวนะครับดูซิว่าจะได้ขึ้นมาไหม ว้าว โอ้ยเต็มเลยอ่ะโอ้โห
โอ้
โอ้โห
ถังมาถังถังถัง
อ้าวได้เยอะมากครับผมได้เยอะมากโอ้โห
เจ้าสิเราเลือกไว้ตัวไง
โอ้โหได้เยอะมากครับผมประมาณสองโลได้ไหมพี่
โอ้
มันน่าจะเกินสองโลนะเออก็เราจะคัดเอาตั้งแต่ตัวที่มัน ใหญ่นะฮะส่วนตัวเล็กเราก็จะปล่อยลงน้ำเอาไว้ให้มันใหญ่ก่อนค่อยมาจับมันใหม่นะฮะ
ครับพอดีต้ม
ตัวเท่าฝ่ามือก็น่าจะเป็นอย่างตัวเนี้ยใช่ไหมฮะอ่าอย่างตัวเล็กๆอย่างเงี้ยก็ปล่อย
ครับ ปล่อย
ปล่อยตัวน้อยๆเนี่ยก็จะปล่อยนะฮะ ตัวใหญ่ๆก็จะประมาณนี้ครับ
โอ้มาหมอ
มีปลาหมอด้วยอันนี้ได้ปล่อยไหมพี่เดี๋ยวมันมาเอง
โอ้ยเอาอันนี้เอา อันนี้ปล่อยปล่อยปล่อย
ไม่ไม่ อันนี้ก็ปล่อยเหมือนกันอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเคครับ
ที่เรา รุ่นนี้แหละครับ
อ่าฝ่ามือพอดีก็คือไซส์ประมาณนี้ใช่ไหมอันนี้คือปลานิลอะไรนะที่พี่บอกตอนนั้น
จิตรดา
อ๋อปลานิลจิรดาก็คือไซส์เขาจะประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเคโอ้โห อันนี้ก็คืออะไรนะพี่มันแพร่พันธุ์เองใช่ไหม
ครับ
ก็คือว่าเราปล่อยครั้งเดียวก็คือจบเลยดูแลแค่อาหาร
จบเลย ครับ
โอ้โอเคฮะ แต่ถ้าเป็นพวกปลาหมันอะไรเนี่ยมันจะตัวใหญ่เนาะ
นี่
แต่แต่ว่ามันก็หมดไปต้องไปซื้อมาปล่อยใหม่อันนี้ก็คือปล่อยครั้งเดียวจบใช่ไหมพี่
ครับ
ปลาหมอพี่ปล่อยเยอะไหม
ปลาหมอยร้อยร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง
ร้อย ร้อยตัว อ๋อก็ยาวประมาณ
ฝ่ามือ
ประมาณฝ่ามือพอดีครับผมอ่า
พ่อได้ต้มอยู่ด้วยครับ
อืมพอได้ต้มครับพอได้ต้ม
โอ้นี่ตัวหนึ่ง
ตัวเล็กก็ปล่อยไปตัวใหญ่ก็เอามานะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่อ้นนะฮะ พี่อ้นพี่ชายที่สนิทของผมก็ ให้โอกาสพาพวกเรามาเยี่ยมที่สวนนะครับก็ เห็นแล้วโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าพี่อ้นจะเพาะพันธุ์เป็ดไก่กระทั่งนกกระจอกเทศกระต่ายก็มีปลาก็มาด้วย แล้วพี่อ้นก็ใจดี จับปลาให้พวกเราไปกินด้วยนะครับ ก็ พี่อ้นครับอยากกล่าวอะไรกับทีมงานนะฮะ
ครับ นี่ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณช่องยอจอครับแวะมาเล่นด้วย
อย่างโจ Channel พี่
ยางโจ Channel
ครับผม
แวะมาเยี่ยมชมบ้านสวนนะครับ
ครับ รอบรอบหน้าเราจะไป
ก็ เดี๋ยวมีมีไปช่อง
เอ่อ อะไรนะเบา
บ่าวบ้านนาครับ
เบาบ้านนาครับผมอ่า
บ้านโนนสมบูรณ์
แล้วก็
เดี๋ยว
ต่อไปก็หนุ่มอีสานบ้านดอน
หนุ่มอีสานบ้านดอนอีกช่องนึงที่เป็นทีมงานเพื่อนกัน
อ่า ครับผม ครับเดี๋ยวเราก็จะไป
นะครับนี่ก็
collab ไปมั่วหน้าด่างนะครับก็คือมั่วหน้าด่างเป็นศัพท์เฉพาะนะครับ
ครับ
เดี๋ยววันหน้าจะมาอธิบายคำว่ามั่วหน้าด่างให้ฟังนะพี่เนาะ
อืม
อ่าวันนี้ก็จบแบบโอ้โห
ครับ
อ่าได้ปลากลับไปกินด้วย
ครับผม
อ่านั่งริมสระ โอเค
ครับขอบคุณ
เจอกันครับคลิปหน้าครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
Give it to me like.